สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสกรีนบอลไทย เราจะมาสกรีนเรื่องราวของฟุตบอลไทยในแบบสบายๆกันเช่นเคย ก่อนจะเริ่มกันฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์เพจ Facebook และกด Subscribe ให้กับช่องสุภาพบุรุษลูกหนังกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ และในคลิปนี้เราจะมาสกรีนเรื่องราวของ ห้า นักเตะฤดูกาลก่อนอย่างเงียบ ฤดูกาลนี้กำลังปัง เป็นใครกันบ้าง ไปสกรีนพร้อมกันเลยครับ เริ่มกันที่คนที่หนึ่ง ชาติชายแสงดาวจากเมืองทองยูไนเต็ด ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับว่าตลอด แปด เกมบนไทยลีกฤดูกาลนี้ คู่หูที่จะลงเล่นกับลูคัสโฮชาจะเป็นนักเตะที่ในฤดูกาลก่อนได้ลงเล่นเพียงแค่ สิบสอง เกมเท่านั้น ซึ่งนั่นก็คือชาติชายแสงดาวเซนเตอร์ฮาล์ฟวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้นี่เอง โดยเหตุผลที่มาริโอยูรอฟสกี้เลือกใช้เจ้าตองหนึ่งเคียงข้างกับแนวรับชาวบราซิล อาจจะเป็นเพราะว่าสไตล์การเล่นของกิเลนยุคใหม่เน้นบอลกับพื้นเน้นบิวเกมจากหลังบ้านจึงทำให้ชาติชายแสงดาวได้รับโอกาสก่อนเพื่อน เพราะแข้งรายนี้ถือเป็นกองหลังที่เล่นบอลกับพื้นได้อย่างเนียนตา กล้าที่จะแกะเพรสซิ่งยามที่คู่ต่อสู้เพรสซิ่งสูง แม้ในภาพรวมแล้วฟอร์มของทีมอาจจะยังไม่กระเตื้องก็ตาม แต่ฟอร์มของกองหลังหมายเลขสี่รายนี้กำลังที่จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ และจะเป็นตัวเลือกให้กับทีมชาติไทยในอนาคตก็ได้เลยนะ คนที่สอง เนลสัน บุนิยา จากการท่าเรือ เอฟ ซี หัวหอกทีมชาติเอลซัลวาดอร์รายนี้ แจ้งเกิดบนลีกสูงสุดอย่างเต็มตัวชุดของสุโขทัย เอฟ ซี เมื่อฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ที่จะย้ายมาสู่เมืองหลวงครั้งแรกกับ ทรูแบงคอกยูไนเต็ด และต่อด้วยการท่าเรือ เอฟ ซี เมื่อฤดูกาลที่แล้ว จากฟอร์มในอดีตที่เนลสัน บุนิยาเคยฝากประตูสวยๆไว้มากมายที่เล่นให้กับสุโขทัย เอฟ ซี และ บี ยู แปลกใจเลยล่ะครับที่แฟนบอลชาวคลองเตยจะฝากความหวังให้กับแข้งรายนี้มากพอสมควรแต่ในฤดูกาลแรกที่เขาได้สวมเสื้อแสดน้ำเงิน ดันไม่เป็นดั่งใจหวังมากเท่าไหร่ เพราะเขาทำเป็นเพียง เก้า ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบสาม นัดรวมทุกรายการ พอมาในฤดูกาลนี้ดูเหมือนว่าวิญญาณเพชฌฆาตในกรอบเขตโทษจะกลับมาเข้าร่างเขาอีกครั้ง เพราะเมื่อเปิดฤดูกาลมาเพียงแค่ แปด เกม เจ้าตัวซัดไปถึง ห้า ประตู และเกาะกลุ่มผู้นำดาวซัลโวอยู่ในขณะนี้ พร้อมทั้งพาต้นสังกัดของเขาคว้าแชมป์ไทยลีกกับบิ๊กทีมอยู่ด้วยเช่นกัน คนที่สาม สุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด จากที่แฟนบอลชาวไทยต่างรู้กันดีแหละครับว่าสามประสานสามสุขของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถือเป็นสามประสานที่มีอนาคตมากพอสมควรไม่ว่าจะเป็นสุภโชคสารชาติหรือสุพนัทเหมือนตาที่โดดเด่นเหลือเกินยามลงสนามไม่ว่าจะเป็นทั้งสโมสรหรือในนามทีมชาติก็ตามแต่ตรงกันข้ามกับสุภชัยใจเด็ดที่มักจะโดนแฟนบอลด่ากันอยู่บ่อยครั้งเนื่องจากฟอร์มเมื่อช่วง หนึ่งถึงสอง ปีหลังดูจะไม่โดดเด่นมากสักเท่าไหร่โดยเฉพาะในฤดูกาลที่แล้วที่เจ้าตัวทำไปเพียงแค่ ห้า ประตูเท่านั้น แถมยังไม่สามารถพาต้นสังกัดมีแชมป์ติดไม้ติดมือได้เลยสักใบ แต่ในฤดูกาลนี้เจ้าอาร์มดูจะเหมือนว่าหาฟอร์มเก่งของเจ้าตัวเจอแล้วล่ะครับ เพราะด้วยการผ่านไปเพียงแค่ แปด นัด ศูนย์หน้าร่างโย่งรายนี้ก็จัดไปถึง สี่ ประตูเลยด้วยกัน และเป็นดาวซัลโวของทีมอยู่ในขณะนี้ แถมนอกเหนือจากเรื่องการทำประตูแล้ว ยังมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมอยู่หลายครั้งเลยล่ะครับ จึงแสดงให้เห็นว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีอาวุธที่มากพอสมควรให้กับอเล็กซานเดอร์กามาในฤดูกาลนี้ และสุภชัยใจเด็ดก็เป็นดั่งหัวใจเกมรุกของฤดูกาลนี้กับบุรีรัมย์เลยล่ะครับ คนที่สี่ เฟลิเป้ อโมริน จากลีโอเชียงรายยูไนเต็ด ปีกขวาชาวบราซิลรายนี้ ผ่านการลงเล่นให้กับลีกบ้านเกิดกับสโมสรชั้นนำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟูนิเนเซ่ โกยาส อเมริกา มิเนโร อีกทั้งยังเคยเล่นให้กับทีมชาติบราซิลชุด ยู ยี่สิบ มาแล้วถึง สาม นัด ถือว่าดูจากโปรไฟล์แฟนๆก็คงคิดว่าแข้งรายนี้จะสามารถเล่นบนไทยลีกได้อย่างสบายแน่นอน แต่ทว่าการเล่นบนไทยลีกฤดูกาลแรกของเขากลับเป็นฝันร้ายก็ว่าได้เลยล่ะครับ เพราะเฟลิเป้ อโมรินไม่สามารถแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้ ผมไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ได้เลยตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ให้กับสุพรรณบุรี เอฟ ซี และสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด แต่หลังจากนั้นเมื่อเขาปรับตัวได้กับลีกสูงสุดของบ้านเรา เฟลิเป้ อโมรินก็สามารถควักความเก่งของเขาออกมาได้ในฤดูกาลนี้ เจ้าตัวทำไปถึง สาม ประตูจาก เจ็ด เกมที่ลงสนาม และเรียกใบแดงกับจุดโทษอย่างละหนึ่งครั้งให้กับทีมได้ในนัดที่เจอกับชลบุรี เอฟ ซี ทั้งยังประสานงานกับแข้งรายอื่นของทีมได้อย่างลงตัว และเป็นกองหน้าต่างชาติอีกคนหนึ่งที่อันตรายของสิงห์เชียงรายได้ในฤดูกาลนี้ คนที่ห้า รัชนาถ อรัญญไพโรจน์ จากสุพรรณบุรี เอฟ ซี นี่ถือเป็นอีกหนึ่งเทพลูกนิ่งของวงการฟุตบอลไทยในยุคนี้เลยก็ว่าได้ รัชนาถ อรัญญไพโรจน์ เริ่มสร้างชื่อเสียงของตัวเองด้วยการเป็นห้องเครื่องให้กับทัพนกใหญ่พิฆาต ชัยนาทฮอร์นบิล ก่อนที่จะเติบโตในวงการลูกหนังไทย ด้วยการย้ายมาเล่นให้กับทีมบ้านเกิดอย่างสุพรรณบุรี เอฟ ซี เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ก่อนที่ฤดูกาลแรกของเจ้าตัวจะไม่สามารถได้รับโอกาสลงเล่นมากนักจนแฟนบอลแทบจะลืมชื่อมิดฟิลด์รายนี้จากทัพช้างศึกยุทธหัตถีไปเลย แต่ในฤดูกาลนี้ อเดบาโย กาเดโบ กุนซือชาวไนจีเรียก็เริ่มไว้ใจมิดฟิลด์รายนี้มากขึ้น เขาตัดสินใจส่งเจ้าเช็คลงสนามถึง หก นัด และรัชนาถ อรัญญไพโรจน์ก็ตอบแทนโอกาสที่ได้รับ ด้วยการยิงไปถึง สี่ ประตู โดยหนึ่งในนั้นถือเป็นลูกฟรีคิกในเกมที่พาทีมเปิดบ้านเอาชนะทีมใหญ่อย่างการท่าเรือไปถึง สอง ประตูต่อหนึ่ง ไม่แน่นะครับว่าถ้าเจ้าตัวยังรักษาฟอร์มร้อนแรงแบบนี้จนจบฤดูกาล เราอาจจะได้เห็นรัชนาถ อรัญญไพโรจน์ย้ายไปโชว์เพลงแข้งให้กับทีมใหญ่ในไทยลีกก็ว่าได้ และนี่คือสกรีนบอลไทยในเรื่องของ ห้า นักเตะฤดูกาลก่อนอย่างเงียบ ฤดูกาลนี้กำลังปังในความคิดของท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่าใครฟอร์มกำลังปังในฤดูกาลนี้อีกบ้าง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์เพจ Facebook และกด Subscribe ให้กับช่องสุภาพบุรุษลูกหนังทาง YouTube ด้วยนะครับและในครั้งนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ